เมื่อเข้าหน้าฝน หลายคนเริ่มกังวลเรื่องน้ำท่วม ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะอำเภอหาดใหญ่เคยถูกน้ำท่วมมาแล้วหลายครั้ง สาเหตุที่กังวลก็เพราะเกรงว่าข้าวของจะเสียหาย เคลื่อนย้ายทรัพย์สินไม่ทัน ไหนจะเด็ก ไหนจะคนแก่ มีสัตว์เลี้ยงที่ต้องดูแลอีก แล้วคนป่วยล่ะ จะทำยังไง น้ำจะท่วมกี่วัน ต้องซื้อข้าวของตุนไว้ไหม ก็จินตนาการล่วงหน้ากันไปเป็นฉากๆ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า ความเครียดต่อสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่น้ำท่วมไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับทันทีทันใด มีสัญญาณเตือนมากมายให้เรารู้ตัวก่อนล่วงหน้า ทั้งประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรดาร์ตรวจอากาศ ภาพถ่ายดาวเทียม และสัญญาณธง สีเขียว เหลือง แล้วก็แดง เพื่อขจัดความกังวลเหล่านี้ เราจำเป็นต้องรู้จักภูมิศาสตร์ของเมืองหาดใหญ่ และเรียนรู้วิธีประเมินสถานการณ์น้ำเบื้องต้น จะได้ไม่ตื่นตระหนกกับข่าวลือต่างๆ และไม่เป็นต้นตอของการปล่อยข่าวเสียเอง จนทำให้คนอื่นพลอยตื่นตระหนกตามไปด้วย อำเภอหาดใหญ่เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในที่ลุ่ม โดยมีพื้นที่สูงทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของเมือง ขนาบอยู่ทั้งสองด้าน ลำน้ำสายหลักที่ไหลผ่านเมืองหาดใหญ่คือคลองอู่ตะเภา พื้นที่ต้นน้ำของคลองอู่ตะเภาอยู่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียที่อำเภอสะเดา น้ำจากคลองสาขาในอำเภอสะเดา รวมถึงอำเภอคลองหอยโขง อำเภอนาหม่อม และจากต้นน้ำในอำเภอหาดใหญ่เอง ไหลมารวมกันที่คลองอู่ตะเภา ผ่านเทศบาลนครหาดใหญ่ แล้วระบายออกสู่ทะเลสาบสงขลา ทั้งหมดนี้รวมกันเรียกว่า ลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาภาวะน้ำท่วมใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่ จะเกิดขึ้นเมื่อมีฝนตกหนักพร้อมกันทั้งลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภา จนคลองอู่ตะเภาที่เป็นคลองธรรมชาติ และคลองระบายน้ำทั้งหลายที่มีอยู่ ไม่สามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลสาบสงขลาได้ทัน ประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย โดยภาพรวมแล้วถือว่าแบ่งเขตแดนประเทศกันด้วยลักษณะธรรมชาติที่เรียกว่า สันปันน้ำ สันปันน้ำคือสันเขาหรือที่สูงที่ใช้แบ่งเขตแดน เป็นจุดที่แบ่งน้ำให้ไหลลงสู่ลุ่มน้ำของแต่ละฟาก ตามหลักสากล อาจใช้สันปันน้ำเป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดเขตแดนระหว่างประเทศด้วย ซึ่งชายแดนไทยมาเลเซียในเขตอำเภอสะเดาก็อยู่บนพื้นฐานนี้เช่นกัน นั่นหมายความว่า ฝนที่ตกฝั่งประเทศมาเลเซียก็ไหลไปสู่ลุ่มน้ำฟากประเทศมาเลเซีย ส่วนฝนที่ตกฝั่งไทย ก็ไหลลงมาสู่ลุ่มน้ำฟากประเทศไทย และแม้มาเลเซียจะมีเขื่อนอยู่ใกล้ชายแดนไทยก็จริง แต่น้ำจากเขื่อนที่ว่านั้นก็ไหลลงไปทางทิศใต้ในประเทศมาเลเซีย ไม่ได้ไหลขึ้นเหนือมาฝั่งไทยเลย อ่างเก็บน้ำคลองสะเดาหรือเขื่อนห้วยคูตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำดิบที่ใช้ในกิจการประปาของอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสงขลา มีความจุกว่า ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรที่ระดับทางน้ำล้นหรือสปินเวย์ แต่หากระดับน้ำสูงกว่าสปินเวย์จนเต็มศักยภาพของอ่างก็จะจุน้ำได้ถึง หกสิบเจ็ดจุดสองสาม ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบความแข็งแรงของอ่างเก็บน้ำเป็นประจำและก่อนถึงฤดูน้ำหลากก็จะเตรียมการรับมือ โดยพร่องน้ำในอ่างให้เหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำของอ่างเก็บน้ำสะเดาเมื่อเทียบกับพื้นที่ลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาแล้ว นับว่าเป็นอัตราส่วนที่แตกต่างกันมากหมายความว่า หากเกิดเหตุการณ์เขื่อนแตกขึ้นมาจริงๆ ก็คงส่งผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อทั้งลุ่มน้ำเท่านั้น เมื่อรู้ข้อเท็จจริงของข่าวลือต่างๆแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลาที่จะต้องประเมินสถานการณ์ว่าจะเกิดน้ำท่วมจริงหรือเปล่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำกำลังจะท่วมหาดใหญ่ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือติดตามสถานการณ์น้ำจากเว็บไซต์ หาดใหญ่ ซิตี้ คลายเมท ดอท โอ อาร์ จี ซึ่งมีข้อมูลที่เชื่อถือได้โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บริเวณจุดสังเกตระดับน้ำสำคัญสำคัญหลายแห่งให้เราได้เห็นระดับน้ำในลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาตามเวลาจริงและสามารถติดตามการพยากรณ์อากาศดูภาพเรดาร์ตรวจอากาศ รวมทั้งภาพถ่ายดาวเทียมได้ในเว็บไซต์นี้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีการเตือนภัยด้วยสัญญาณธงเขียวเหลืองแดงติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆของลำน้ำที่สังเกตได้ง่าย ธงสีเขียวหมายถึงสภาวะน้ำปกติ ธงสีเหลือง หมายถึงระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ธงสีแดง หมายถึงจะเกิดน้ำท่วมภายใน หกถึงสามสิบ ชั่วโมงข้างหน้า ให้อพยพเคลื่อนย้ายสิ่งของ และเตรียมเข้าอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ธงสีแดง พร้อมรถเปิดสัญญาณไซเรน และเครื่องกระจายเสียง หมายถึง จะเกิดน้ำท่วมรุนแรงฉับพลัน ภายใน สามถึงหก ชั่วโมง ให้ย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยทันที ถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็วในการรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับน้ำท่วม ก็ยังมีบริการ เอส เอ็ม เอส แจ้งสถานการณ์น้ำโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพียงโทรไปแจ้งเบอร์โทรศัพท์ของเราที่สายด่วนกุญชร หนึ่งห้าห้าเก้า สิ่งสำคัญในการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วม คือต้องมีสติ ไม่ตื่นตระหนก เช็คข้อมูลก่อนจะแชร์ และติดตามข่าวสารจากสื่อที่เชื่อถือได้ เช่น สถานีวิทยุเทศบาลนครหาดใหญ่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมอหาดใหญ่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และเว็บไซต์ หาดใหญ่ ซิตี้คลายเมท ดอท โอ อาร์ จี เมื่อมีภูมิคุ้มกันจากข่าวลือต่างๆแล้ว ตอนหน้าเราจะมารู้จักการประเมินสถานการณ์ ซึ่งจะช่วยให้เตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมได้อย่างทันท่วงที